สวัสดีปีใหม่จ้าพี่น้องบ่ทันได้ปีใหม่ดีดอกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีใดก็กินคือเก่าล่ะจ้าตำมะกอมื้อนี้ ตำมะกอใส่หนวดปลาหมึก แซ่บ เป็นบุญปาก เป็นหยังนะคือวางซั่น ไปท่าเรือเที่ยใดบ่เคยทันเขา บ่เคยได้ เขาเหมาไปเบิดก่อน มื้อนี้ก็เลยลองไปย่างเล่น อยู่เชื่อมใส่เบิ่งจ้าหม่องร้านคนอันเอเชียไหมจ้ะ ไปกิน ได้มาโลหนึ่ง เหลืออยู่นิดเดียว นั่งคิดว่าโลสุดท้าย ของแซ่บผู้ใดก็อยากกิน ใบขิงออนไลน์ มึงเก็บมาก่อน คำบ่เก็บแมงบ้งกินเบิด เพราะบ่ได้ฉีดยา มื้อนี้ สามีกับลูกสาวคนใหญ่ไปเมืองเทนนิส มุก กับฝาแฝด ไปเล่นเชื่อมใส่ ไปห้าง ซื้ออาหารสำหรับ New Year Eve มื้อแลงจ้ะพี่น้อง เฮ็ดสเต็กแล้วก็ baked potato แล้วก็สลัดมื้อแลง อันนี้อาหารกลางวันคุณแม่ มะกอกฮอลแลนด์ เมื่อไปตลาดมีแต่คนว่ามันตำบ่แซ่บมันตำบ่แซ่บกรอบหลายพี่น้องเนี่ย ลองมาขอบ้าง กรอบแฮง หมู่เจ้าได้หยังกินข้าว ต่างจังหวัดปีใหม่ลูกเต้าก็สิมาหาเด้เนาะ ฉลองปีใหม่ ลาบก้อยซอยห่าง เมนู ทั้งครอบครัวมาหากันสิเป็นแบบนี้เด้อช่วงปีใหม่ นางคิดว่า แซ่บ มุกคันกลับบ้านสิบ่ได้เน้นเรื่องลาบดอกเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาบ่ได้แบบว่าขนาดนั้นนะ ส่วนมากสิเป็นส้มตำกับแจ่ว ยำ กุ้ง ปลาหมึก ต้มยำ สุกี้จั่งซี้จ้ะ นางมักอยู่ ปลาหมึกนี่แซ่บ คันแช่แข็งสิบ่แซ่บเท่าสด เพราะว่างามหลาย ไปเก็บยอดขิงก็เก็บนี่มาลวกพร้อม เสียดาย มื้อหลังแจ่ว น้ำพริก แกงเห็ด แกงเลียงไปซั่นนะจ๊ะ ผักเดี๋ยวนี้ลวกแล้วจ้ะ เห็นแมงบ่ง แมงบ่งหลายๆ ช่วงนี้ บ่ไว้ใจแมงบ่ง <laughs> โปรตีนพิเศษ ล้างลางเทื่อบ่ออกเนี่ย เกาะดี สีเขียวเหลียวบ่เห็นอีกบัดน่ะ ลวกไปเลยเบิดปัญหา ตุยเรียบ หอมดี จริงๆ นางอยากกินซุปหน่อไม้ แต่ว่าบ่มีหน่อไม้ เลียค่ะเลีย มือสิเลีย เล่นอยู่ในห้อง ของเล่นหลายหลาย คริสต์มาส มาทั่วสารทิศ ป่อง ไปดีกว่าจ้ะพี่น้อง ดีปีใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ